ลอรี่คือเด็กหญิงที่เศร้าที่สุดในโลก ใครทำอะไรเธอน่ะเหรอ ก็พ่อของเธอน่ะสิ เขากำลังจะแต่งงานกับยายปีศาจเอมิลี่ใจร้าย ลอรี่ไม่ได้ขอแม่ใหม่สักหน่อย โอ้โอ้อ๋อ ขอโทษทีนะคะ มันคืออุบัติเหตุน่ะ <laughs> คุณมีเค้กพร้อมสำหรับรับแขกหรือยังนะ โห หน้าเค้กไม่เห็นจะสวยเลย และฉันก็จะเดินไปบอกเอมิลี่ว่าชุดของเธอน่ะเฮยสุดๆเลยล่ะอ้ายสะดุดเออเจ็บชะมัดเลยเอ้ยความผิดของยายเอมิลี่คนเดียวเลยฝากไว้ก่อนเถอะ ลอรี่แต่งตัวเหมือนกำลังจะออกไปปาร์ตี้ แล้วก็ไม่มีใครทำให้เธออารมณ์เสียได้ แม้แต่แม่ใหม่ของเธอก็ตาม
What?
แต่งตัวอะไรกันเนี่ย ดูสิลอรี่ กระโปรงก็สั้นมากๆเลย แถมยังแต่งหน้าจัดเต็มไปอีก การประท้วงครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น อ้าพ่อมาได้เวลาพอดีเลย สาวๆ หยุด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 เดี๋ยวนี้ ว่าแต่เราไปช้อปปิ้งกันไหมล่ะ ของหนู ไม่ ของแม่ต่างหากล่ะ โอเค โอเค หยุดก็ได้แล้ว งั้นพ่อเก็บเอาไว้เองก็แล้วกัน มามาขึ้นรถแล้วก็ไปที่ร้านกันเลย แต่ลอรี่กับเอมิลี่ยังหาเรื่องทะเลาะกันจนได้หอให้ฉันไปนั่งเบาะหลังอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางซะหรอก ก็ให้เอมิลี่ย้ายไปอยู่ตรงนั้นสิคะ แต่ว่าคุณพ่อนั้นคือคนที่ยอมเสียสละทุกๆอย่าง ทีนี้ทุกๆคนพอใจกันแล้วใช่ไหมฮะ อ่าถึงร้านกันแล้วสาวๆ สาวๆ เอาเป็นว่ามาช่วยกันเลือกของกันดีกว่า ช่วยกันอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางซะหรอกพ่อก็ได้แต่หวังว่าทุกๆอย่างจะเป็นไปด้วยดีนะ และแล้วลอรี่ก็เจอเจอเสื้อผ้าที่อยากจะได้
อะฮะ
พ่อขามานี่หน่อยสิคะ น่ารักมากๆเลยเนาะ อืม ใช่ สวยมากเลยลูก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอมิลี่เรียกพ่อน่ะ ที่รักขาดูดีสุดๆเลยเนาะว่ามะ นี่คุณพ่อลืมลูกสาวตัวเองได้ยังไงกันคะพ่อคะพ่อขาพ่อชอบไหมคะ
อะฮะ
แต่เอมิลี่นั่นก็ไม่ได้ลดความพยายามเหมือนกัน ที่รักขาดูนี่สิคะดูดีไหมสีไม่เห็นจะสวยเลย
Hey!
พ่อขาดูชุดของหนูสิคะ โอ้อย่าพูดให้เหนื่อยเลย ชุดของฉันน่ะสวยกว่าตั้งเยอะ <laughs> คุณพ่อเจองานหนักเข้าซะแล้ว
Oh.
วิ่งไปมาระหว่างห้องแต่งตัวนี้มันไม่ใช่เรื่องสนุกเลยนะอ้อยขอโทษทีครับพ่อหนูดูเป็นยังไงบ้างล่ะคะ
Hey, you.
โอ้น่ารักที่สุดเลยลูก เอาชุดนี้แหละลูกเอ้ยเฮ้ยไม่เห็นจะสวยเลยค่ะพ่อ
What?
แต่ถ้าเกิดว่าพ่อว่าสวยก็สวยแหละ เย้เราได้ชุดกันแล้วปะปะกลับบ้านกันดีกว่าอ้าวแล้วว่าแต่พ่ออยู่ที่ไหนซะล่ะจัสตินก็รู้ว่าการช้อปปิ้งน่ะเป็นเรื่องที่เหนื่อยมากๆ แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเหนื่อยเหนื่อยขนาดนี้นี่นะ ตอนนี้มีผู้หญิงคนใหม่เข้ามาอยู่ในบ้าน แล้วก็เป็นคนที่ฉันไม่ชอบซะด้วย ลอรี่ เอาขาขึ้นหน่อยสิ โอเคค่ะ
Oh.
ก็ได้ค่ะ ตอนที่ไม่มีแม่เลี้ยงนะ ชีวิตของฉันเคยดีกว่านี้ตั้งเยอะเลย ลอรี่คิดถึงห้องที่รกรุงรังของเธอที่สุด แล้วถ้าเกิดว่าบ้านกลับมาเลอะเทอะอีกครั้งล่ะ อ๋อ คิดอะไรดีๆออกละ สิ่งเดียวที่ต้องทำในตอนนี้ก็คือตัดถุงขยะ เธอชอบแบบนี้ไหมล่ะ เอมิลี่ ฮะ เธอต้องทำแค่เช็ดฝุ่นเองนี่นา แต่ว่าก่อนอื่นเธอจะต้องรับสายที่สำคัญนั้นก่อน ยามใจไปเถอะเอมิลี่เอ้ยยามไป หลังจากนั้นไอเดียใหม่ก็ผุดขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> เสื้อตัวโปรดของเอมิลี่ก็กลายเป็นผ้าคีริ้วไปซะแล้ว <laughs> อ่านั่นไงคุณแม่เลี้ยงมาแล้ว เอาเลยเอาเลยเช็ดให้เต็มที่ไปเลย อ๋อแผนการเด็ดได้ผลซะด้วยการทำสงครามกับคุณแม่เลี้ยงเป็นไปด้วยความโปร่งใสการเช็ดกระจกด้วยน้ำสีคงเป็นอะไรที่สนุกสนานมากๆเลยใช่ไหมล่ะแล้วตอนนี้ก็สนุกสนานกับผลลัพธ์ที่ตามมาได้เลย ว้ายตายแล้วทำไมน้ำยาเช็ดกระจกถึงได้กลายเป็นสีฟ้าไปได้ล่ะโอ้แย่แล้วสิแย่แล้วแถมมือก็ยังเลอะเทอะไปหมดเลยอ่ะอ่ะคุณพ่อมาแล้วแล้วเขาก็จะเห็นว่าแม่บ้านเอมิลี่นั้นทำงานไม่ได้เรื่องแค่ไหนที่รักครับนี่เราก็สายกันมากแล้วนะครับเนี่ยลอรี่ทำความสะอาดต่อให้พ่อทีนะลูกเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้อยู่ในแผนการของฉันนี่งั้นก็เริ่มจากเอาขยะไปทิ้งก่อนก็แล้วกันเอาอ้าวเราตัดถุงให้ขาดเองนี่นาเงา แล้วก็ยังจะต้องเช็ดกระจกเอาสีออกด้วยสินะ อาหารเอเชียน่ะอร่อยมากๆแต่ก็ไม่ใช่ทุกๆคนหรอกนะที่จะกินกันได้ง่ายๆผมไม่เคยใช้ตะเกียบมาก่อนเลยครับที่รักขาปากของคุณเลอะนะคะทานอาหารเย็นนอกบ้านกันพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆแต่ว่ามันไม่ใช่สำหรับลอรี่ทำไมยายเอมิลี่ถึงได้เอาแต่ยิ้มตลอดเวลาเลยนะน่ารำคาญชะมัดเลยอีกสักประเดี๋ยวเดียวก็จะยิ้มไม่ออกแล้วล่ะคุณแม่เลี้ยงคะขาตะเกียบน่ะใช้เป็นอาวุธลับได้ยอดเยี่ยมมากๆกระสุนพร้อมยิง เข้าเป้าอย่างจัง เอาเอาแล้วกระดาษนี้มันมาจากไหนกันล่ะเนี่ยใครบังอาจยิงผ้าเช็ดปากใส่ฉันกันล่ะเนี่ยผมว่าร้านอาหารนี้แปลกชะมัดเลยแต่ว่าตอนนี้ของหวานก็มาเสิร์ฟแล้วล่ะนี่ยายเอมิลี่อยากจะทำซึ้งอย่างนั้นเหรอจะไปให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้ขอกินด้วยคนสิคะก้างขวางคอนี่ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะเนี่ย อืมอร่อยชะมัดเลยแต่ว่าขอโทษทีนะคะคุณแม่ไม่ได้กินเลยสักนิดส่วนเชอรี่นี้หนูก็ขอนะคะโอ้แย่แล้วสิแย่แล้วลอรี่สำลักซะแล้วสิโอ้โอ้ไม่ต้องห่วงไปหรอกค่ะคุณเอมิลี่เป็นหมอเธอรู้ดีว่าจะต้องทำยังไง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลอรี่สิ่งที่ต้องทำเลยก็คือดันกระทุ้งลอรี่ให้โดยด่วนเอาละทีนี้ก็เรียบร้อยละโอ้ น่ากลัวชะมัดเลยอะ แต่สิ่งที่แย่ที่สุดเลยก็คือยายเอมิลี่ตัวแสบเป็นคนช่วยเธอเอาไว้ ฟังเพลงไปด้วยทำอาหารไปด้วยจะช่วยเพิ่มรสชาติให้อร่อยมากขึ้นลาลาลาลอรี่จะต้องชอบแน่ๆและเอมิลี่ก็ทำแซนด์วิชให้กับเธอโดยเฉพาะเออโอนี่เธอฝึกทำอาหารอีกแล้วสินะ มาดูกันว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงฟังเพลงให้สนุกนะจ๊ะคุณแม่คะขาจ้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 าฟังเพลงให้สนุกนะจ๊ะแม่เลี้ยงจ้าจ๋าหนูก็แค่มาทำธุระนิดหน่อยเองพริกไทยยิ่งเยอะก็ยิ่งดี อุ๊ยสงสัยจะเยอะไปหน่อยฮะแต่ก็ยอดเยี่ยมกว่าสูตรต่อไปคืออะไรดีนะ อ๋อใช่เลยใส่โฟมโกนหนวดยังไงล่ะอืมมันเกือบจะเหมือนวิปครีมแน่น่าอร่อยสุดๆแล้วก็บีบยาสีฟันลงไปแทนซอสเลยลอรี่ชอบกินกล้วยมากๆแต่วันนี้เธอไม่มีทางได้กินมันหรอกอ๋อหมดได้สักทีแล้วทีนี้ก็ได้เวลาเพ่นแล้วเอาหันไปแค่แป๊บเดียวไงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะไส้กรอกเอ่ยผักเอ่ยแล้วก็ผลไม้อีกเละตุ้มเปไปหมดเลยส่วนลอรี่นั้นก็ไม่รอช้าอ่ายังร้อนๆอยู่เลยรอบนี้ฉันจะต้องชนะแน่ๆฉันจับตาดูเธออยู่นะคุณแม่เลี้ยง ครีมโกนหนวดอย่างนั้นเหรอแล้วมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันล่ะเนี่ยโอ้แย่แล้วแย่แล้วโอ้ยวันนี้วุ่นวายซะจริงๆอ่าทีนี้ก็ได้เวลาเข้าไปดูผลงานแล้วแล้วก็หาอะไรไปกินที่โรงเรียนหน่อยดีกว่าลอรี่ขอโทษทีนะจ๊ะลูกรักแม่ทำเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยขอโทษด้วยนะแล้วลอรี่ก็ไม่มีมื้อเที่ยงไปกินที่โรงเรียนเธอไม่น่าไปแกล้งแม่เลี้ยงแบบนั้นเลย
Oh. What?
ทำแบบนี้ได้ยังไงฮะคนใจร้ายเราเลิกกันก็แฟนของฉันดันถ่ายรูปกับผู้หญิงคนอื่นนะสิฉันนะเศร้าเศร้าสุดๆเลยจะต้องขอคำแนะนำจากพ่อหน่อยแล้วล่ะเขาต้องรู้วิธีเยียวยาหัวใจที่แตกสลายอย่างแน่นอนลูกรักเป็นอะไรไปนะลูกฮะพ่อคะเขานอกใจหนูค่ะโอ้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 ตั้งใจทำงานนะลูกแล้วลูกก็จะรู้สึกดีขึ้นมาเอง มันไม่ใช่คำแนะนำที่ดีเลยทำงานมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกฉันก็จะนอนร้องห่มร้องไห้อยู่ตรงนี้แหละและแล้วเอมิลี่ก็เข้ามาก็ฝันของฉันพังทลายไปซะแล้วลอรี่เป็นอะไรไปนะฮะก็คุณขาดูนี่สิคะอ๋อรักแรกพบสินะเป็นเพราะผู้ชายคนนี้นะเหรอเดี๋ยวเขาสองคนก็เลิกกันแล้วเชื่อดิเชื่อฉันเถอะนะฉันผ่านมาแล้วเชื่อไม่อะเอมิลี่จะไปรู้อะไรเกี่ยวกับความรักแถมเธอยังแต่งตัวแปลกๆอีกด้วยลอรี่พร้อมถ่ายรูปกับแฟนใหม่ของเธอหรือยังฮะ
Uh-huh. Hmm. Hmm.
ว้าวฉลาดสุดๆเลยแต่ว่าก่อนอื่นนะเราจะต้องแต่งหน้าให้สวยกันก่อนเรียบร้อยละเอายิ้มแล้วก็ทำให้เจ้างั่งนั้นรู้ว่าลูกนะ move on ได้แล้วแฮชแท็กรักตลอดไป แม่ทำภารกิจของเธอสำเร็จส่วนลอรี่ก็ไม่ต้องร้องไห้ต่อไปแล้วอะมีข้อความเข้าแล้วหรือใครกันนะ เย้เขาเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองคิดผิดเขาขอโทษฉันด้วยและเขาก็ขอโอกาสอีกครั้งอ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้ให้อภัยก็ได้ค่ะ
Ah. Yay!
เซอร์ไพรส์พ่อกับแม่หน่อยดีกว่าทุกคนค่ะลืมตากันได้แล้วค่ะว้าวว้าวลอรี่นี่ลูกทำเองหมดเลยเหรอลูก
Yay!
ดูเหมือนว่าจะมีงานแต่งงานเกิดขึ้นอีกครั้งสินะพ่อขาพ่อสัญญาว่าจะรักเอมิลี่ตลอดไปไหมคะครับพ่อสัญญาเอมิลี่ขาคุณจะเป็นแม่ของหนูตลอดไปไหมคะแน่นอนจ้าที่รักจ้าจ๋างั้นก็แลกแหวนกันได้เลยค่ะอืมน่าประทับใจซะจริงๆและแล้วตอนนี้เราก็กลายเป็นครอบครัวแสนสุข เพราะว่าเอมิลี่นั้นไม่ใช่คนแย่เลยสักนิด คุณชอบวิดีโอเรื่องราวครอบครัวแสนสุขของเราหรือเปล่า การที่ลอรี่แกล้งแม่เลี้ยงคนใหม่ของเธอนั้นเป็นเรื่องผิดไหม คุณคิดว่ายังไงกันหรอ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างนี้ได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่องทูม ทูม SELECT ยังไงล่ะ